สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ามื้อนี้ยายแม็กจะพามา ทำ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้าพี่น้องจ้าก็จะมีไก่นะคะ อันนี้เป็นไก่บ้านจ้ะ ไก่บ้านที่ยายแม็กซับแล้วนะคะอันนี้เป็นครึ่งขาหน่อยๆนะคะพี่น้องจ้า อันนี้หน่อไม้ส้มจ้ะยายแม็ก ล้างแล้วก็ซิมเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้าบ่ส้มเกินไปนะคะแล้วก็บ่มีกลิ่นหืนจ้า เครื่องปรุงก็จะมีพริกแกงนะคะเนาะ พริกแกงนี่ยายแม็กตำใส่พริกใส่ ตะไคร้นะคะใส่หอมแดงจ้ะตำหยาบๆจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็จะมีน้ำปลา อันนี้ก็จะเป็นผงชูรสนะคะผงวิเศษเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะเกลือนะคะพี่น้องจ้ะเกลือนี่ยายแม็กเอามาสำรองไว้ด้วยจ้ะเพราะว่า ยายแม็กตำพริกแกงเนี่ยยายแม็กใส่เกลือลงไปแล้วนะจ๊ะแล้วก็เกลือก็จะมีความนัวนะคะกับน้ำมันส้มอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะขาดบ่ได้จ้ะผักอีตู้หอมๆจ้ะพี่น้องจ้ามาจ้ามาลงมือแกงกันเลยนะคะมาลงมือแกงกันเลยค่ะพี่น้องจ๋าผู้ใดบ้านนี้มีกับข้าวมาจ้ามากินกับยาแม็กมันเอาไปกินเด้อนะคะวันนี้มีแกงหน่อไม้ส้มมาฝากจ้ะพี่น้องจ๋า กะยาแม็กจะล้วนไก่กันเด้อจ้ะพี่น้อง ยาแม็กจะล้วนไก่ ล้วนไก่ให้สุกก่อนจ้ะ ล้วนไปพร้อมกับพริกแกงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไก่สุกแล้วยายแม็กเอาหน่อไม้ส้มลงไปคั่วใส่เลยจ้ะ หอมมากเลยจ้ะพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเฮ็ดเด้อจ้ะเฮ็ดแบบใดก็ได้เนาะแล้วแต่ผู้มักนะคะบ่มีสูตรจ้ะพี่น้องจ้า ยายแม็กมักเฮ็ดแบบนี้นะจ้า แล้วยายแม็กก็จะเติมน้ำจ้ะพี่น้อง ปิดฝาล่อหม้อเดือดจ้ะพี่น้องจ้า เราค่อยมาปรุงเครื่องกันเนาะจ้ะเนาะ หม้อเดือดแล้วยายแม็กชิมมันก่อนนะจ๊ะเพราะว่า รสชาติของหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เกลือที่ยายแม็กเติมลงไปนะคะเป็นยังไงนะคะก็ ก็นัวอยู่จ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่ายังนัวบ่ทันได้พอดีปานใดเนาะจ้ะยายแม็กจะปรุงเพิ่มก็คือใส่น้ำปลาค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือนะคะพี่น้องจ้า ยายแม็กบ่ใส่ปลาร้าเด้อจ้ะ เพราะว่าแกงหน่อไม้ส้มถ้าใส่ปลาร้านี่จะจะเหม็นนะจ๊ะพี่น้องจ้า ยายแม็กเนาะแล้วแต่แล้วแต่ผู้ชอบนะจ๊ะเด้ออันนี้เป็นผงชูรสจ้ะ ผงวิเศษ แต่ก่อนยายแม็กก็บ่กินพี่น้อง เอาไปเอามา ติด <laughs> ลูกไผ่ใส่ให้กินว่ากับข้าวแซ่บเอาไปเอามาติดจ้ะพี่น้องจ้าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะจ๊ะใส่นิดหน่อยนะคะ ยายแม็กมักคนนะจ๊ะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวยายแม็กมักคนมักคนจ้ะสังเกตเบิ่งโลดจ้ะ ชิมไหมจ้ะพี่น้องจ้ะ อืมอร่อยเลิศอร่อยเลิศ ความชอบความนัวเนาะจ้ะเนาะ สูตรไผกับสูตรไผจ้ะพี่น้องอันนี้บ่มีสูตรจ้ะ เคยเฮ็ดกินมาตั้งแต่ ยายแล้วเนาะจ้ะ กะ จำมาแต่น้อยๆจ้ะพี่น้องจ้ะก็เฮ็ดทุกมื้อนี่ล่ะจ้ะ คิดว่าแซ่บแล้วก็โอเคแล้วจ้ะใส่ อ่าผักอีตูลงไปนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ตามสไตล์ยายแม็กเลยนะคะ ผักสลบจบทันทีจ้ะพี่น้องจ้าหอมๆกันเลยทีเดียวนะคะแกงหน่อไม้ส้ม หรือว่าหน่อไม้ดองนะคะใส่ไก่บ้านนะจ๊ะพี่น้องเนาะแซ่บๆกับยายแม็กจ้ะมื้อนี้ผักสลบจบทันทีนะคะ มากินน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อมากินกับยายแม็กจ้า มาจ้าพี่น้องจ้ามากินกับยายแม็กจ้า ขออนุญาตแซ่บแต่ผู้เดียว <laughs> ค่ะเมนูแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้านนะจ๊ะพี่น้องจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆหนึ่งมาใหม่ๆจ้าบอกแล้วนะคะว่าขออนุญาตแซ่บคนเดียวนะคะพี่น้องจ้าอ้าวเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆนะคะกับความแซ่บความนัวนะคะช่องบ้านสวนเรนเรดิโอฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดกับทุกคลิปที่แม็กเผยแพร่ออกไปนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้อยู่ดีมีความสุขกินข้าวแซ่บนอนหลับสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนนะคะพี่น้องจ๋ายายแม็กไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ